หายหน้า บ้านในสวน โจ นินนาทหายหน้า 10 ปีซุ่มใช้ชีวิตกับภรรยาท้ายไร่ หายหน้าไปนานมากสำหรับโจ นินนาทสินชัยพระเอกดังในปี 2544 จากภาพยนตร์ เรื่องขวัญเรียมล่าสุดรายการเมาส์เสด็จ 7 เปิดใจโจ นินนาทโดยโจก็เล่าให้ฟังว่าในช่วงปกติก่อนก็ได้เปิดสตูดิโอโปรดักชั่นเฮาส์เล็กๆที่มีชื่อว่าห้างหุ่นส่วนจำกัด4กันยา แล้วก็มีรับออกแบบสวนจัดต้นไม้ให้มีความสวยงามด้วยและสุดท้ายคือการเปิดร้านอาหารเล็กๆที่มีชื่อว่า 56 Kitchen จากการเปิด เพื่อให้พนักงานที่ทำงานอยู่บริเวณนั้นได้ใช้บริการก็ต้องปรับตัวมาเป็นการให้บริการแบบ Delivery ในสถานการณ์ปัจจุบัน สำหรับกิจการการรับจัดสวนตามบ้านหรือการจัดต้นไม้นี้โจยอมรับว่าตัวเองอาจจะไม่ได้เก่งในด้านนี้อย่างเต็มที่แต่เป็นการทำงานด้วยใจรักและพร้อมที่จะเรียนรู้เสมอ และการจัดสวนในบ้านนั้นมันก็ต้องเอื้อกับการอยู่อาศัยของสมาชิกในบ้าน แม้ใครจะบอกว่าสวยหรือไม่สวยถ้าเจ้าของบ้านบอกว่าสวยก็เพียงพอแล้วแต่ในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันก็ทำให้ต้องงด การจัดสวนไปก่อน ทำได้แค่การออกแบบเท่านั้นโจฝากให้กับทุกคนอย่ายึดติดกับอดีตหาอะไรทำให้ตัวเองมีความสุข และอย่าคาดหวังจะได้ไม่ผิดหวังมีความสุขกับสิ่งที่กำลังทำและค้นหาให้เจอว่าตัวเองชอบจะทำอะไรทางด้านชีวิตส่วนตัว เขาเผยว่าจนกระทั่งตัดสินใจแล้วว่า เราเลือกคนนี้แหละคือคุณต๊อบวรารินภรรยาซึ่งเขาคบกับผมมา 14-15 ปี แล้วคิดดูนะผมจะแต่งงานผมก็ไปบอกคนอื่นๆว่าพรุ่งนี้จะแต่งงานแล้วนะจากนั้นก็เลิกติดต่อคนอื่นๆหมดเลยผมเสียใจนะกับสิ่งที่ทำไปแล้วเหมือนละครเลยยิ่งอยู่ด้วยกันกับภรรยาก็ยิ่งรักกันมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งผมมารู้ทีหลังว่าจริงๆผม ไม่ได้เลือกเขานะแต่เขาเลือกผมแล้วชีวิตมีความสุขมากแต่งงานมา5 ปีกลายเป็นคนทำงานเสร็จกลับบ้าน เป็น ชีวิตอีกแบบหนึ่งไปเลยเรียบง่ายแต่สุขคือไม่ต้องอยากได้อยากมีแพลนทายาทเคยพยายามแล้วครับแต่ไม่มี ทำทุกอย่างแล้วนายกเว้นทำกิฟต์แต่ไม่สำเร็จก็เลยพอแล้วเล่นกับแมทหลานชายลูกของพี่สาวแทน